ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง matjang game นะ หลังจากที่มัดจังหายไปนานนะเอ้ย วันนี้มัดจังจะมาเล่น หอคอย cholate Tower เหมือนเดิม แต่วันนี้เป็นหอคอยกล้วย ไม่ใช่สีอะไรนะ หอคอยเออไข่เซอร์ไพรส์หรือเปล่า โอเคใช่ใช่ หอคอยไข่ไข่เซอร์ไพรส์ งั้น จะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย นี่ไงไข่เซอร์ไพรส์ อันนี้ช็อกโกแลตมันจะเป็นบางๆนะ แล้วก็จะมีของเล่นข้างใน อุ้ยเจ้านี้เป็นจรวด เท่มากเลย อ่ะ กระโดดขึ้นไปต่อ จื้ออือ ไม่ต้องระวังก็ได้มั้ง เลือดเราก็ลดนิดเดียวเหยียบไปเลย นี่คือวิธีการโกง นี่ อันนี้คือเดินข้ามได้นะ เดี๋ยวอันดู อันเดินข้ามไม่ได้ อันนี้ อันนี้เดินไม่ได้ ไป โดดต่อไป เดี๋ยวนะ นี่คือจุดที่มันจางเสียวที่สุดแล้ว นี่ ตรงนี้เลยน่ากลัวที่สุด ถ้าว่าปกติไม่ค่อยเล่นในโทรศัพท์ iPad จะเล่นแต่ในคอม ก่อนที่จะมาทำช่อง YouTube เนี่ยก็เล่นแต่ในคอมนี่แหละ ฮิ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  ไป ยาวไปยาวไป เกือบตกแล้ว ไปต่อจ้ะ อันนี้โดนได้ โอเค ไป โดดไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ยาวไป ยาวไป ตอนนี้เราก็จะถึงเส้นชัยกันแล้วนะ นี่ถึงแล้ว เย่ ในที่สุดก็ถึงเส้นชัย ต่อไปหอคอยอันไหนดีนะ เลือกก่อนเลือกก่อน หอคอยบลูเบอรี่ไปแล้ว เอาอะไรดี เอามิ้นท์นะ เอามิ้นท์แล้วกัน โอ้โห สีไม่ใช่มิ้นท์เลย แต่ก็มีความคล้ายคลึงอยู่นิดนึง อุ้ย ไอติมมิ้นท์กินมากเหมือนไก่ชอบ ไม่สิ เหมือนไก่เชือก เหมือนไก่เคลือบช็อกโกแลตมิ้นท์นะเมื่อกี้ ไปต่อ โอ้โห เสียงกระโดดลงแรงมาก ขาหักหรือยังเนี่ย โอ้โห อันนี้คืออะไร ฉันไม่รู้เข้าใจ เย้ ไอติมมิ้นท์มาแล้ว ไปไป อันนี้โอริโอไส้ ไส้มิ้นท์ อืม น่าอร่อยดีนะ แต่ไม่ชอบกินโอริโอไม่ชอบกินแบบ ตอนนี้ฟันโยก ฮิ โยกอะไรนักลักโยกอะไรนักหนาไม่รู้ <laughs> คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบทำออกมานานมากแล้วนะ แต่ไม่เคยแบบไม่ตัดต่อสักที ไม่ไม่พากเลยอะ ไม่ค่อยมีเวลา วงเล็บ เอาเวลาไปทำอะไรไม่รู้เลย <laughs> เอาเวลาหมดแต่ไปแบบ อืม วาดรูปทำแนวไร้สาระ ตามเช่นเคย อุ๊ย หัวติด <laughs> นี่คือยูทูบเบอร์สายฟรีนะ แล้วก็ช่องมันมีมัดจังมีเพื่อน มีสองช่องก็คือ Say Hi Channel กับน้องเต็มใจ Channel ช่องสองช่องนี้ก็ลองไปค้นหาใน Google ดูนะก็สนุกดีนะ อืม ไป สองช่องนี้สนุกเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่า Say Hi ลงคลิปน้อยนิดนึงอะ Say Hi ไม่ค่อยมีเวลา นี่ ต่อกันด้วยดี ต่อกันด้วยเรื่องโอริโอ ตอนนี้เราถึงเส้นชัยแล้ว นอกเรื่องมาเยอะแยะมากมาย วันนี้เราจะไปหลายๆหอคอยเลย อันนี้เป็นหอคอย เออ อะไรอ่านไม่ทันเมื่อกี้ เฮ้ย ไปดูไปอ่านรีรันอ่านกันแล้วกัน โอเคนะ อ๋อ หอคอยวานิลา ช็อกโกแลตชีสวานิลา ว้าวว้าวว้าว น่ากินจังเลย ไป เดินเดิน โชคดีที่เอออืม ตัดไปที่ภาพกันแล้วกัน และณจุดจุดนี้ นี่คือที่ที่เราตกลงไปเมื่อกี้ แล้วตัดภาพมา อีอีบอกแล้วมันไม่ชอบเล่น แบบ อืม กระโดดข้ามกำแพง อู้หูโอริโอยักษ์ ใครที่ชอบกินโอริโอเนี่ย คงจะถูกใจแบบนี้นะ นี่ อุ้ย ช็อกโกแลต น่ากินจุงเบย มันจังชอบกินช็อกโกแลตมากเลยนะ มันแซ่บ ต่อไป ไปต่อ ใกล้ถึงหรือยังเนี่ย อันนี้ เออ กระโดดแบบยาวไป เมื่อกี้เซฮายทักมาก็เลยแอบตอบนิดนึง โอเค รอบนี้
ยังไม่ได้ปิดตัวนั้นปิดไฟแล้วเนี่ย โอ้ฟิวคอยก็ยังไม่ได้ซื้อเลย